ในโลกที่ทุกคนตื่นนอนตอนเช้า เดินทางด้วยรถไฟฟ้าแน่นขนัด จ่ายค่ากาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วใช้เวลาทั้งวันทำงานเพื่อเงินเดือนที่แทบไม่พอใช้ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ต่อให้คุณขยันแค่ไหน ประหยัดแค่ไหน เก็บเงินยังไง คุณก็ไม่มีวันรอดจริงๆ เราถูกสอนให้ออมเงิน เราเปิดบัญชีเงินฝาก เราซื้อประกันชีวิต เราลงทุนในกองทุนรวม แต่ทุกอย่างที่เราทำกำลังพังลงด้วยกลไกบางอย่างที่เราแทบไม่เข้าใจ คำถามคือ ถ้าระบบนี้มันพังโดยพื้นฐาน แล้วเราควรเก็บเงินแบบไหนที่จะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินไปตลอดชีวิต Bitcoin อาจเป็นคำตอบนั้น และนี่ไม่ใช่คำโปรยโฆษณา แต่คือระบบการออมที่สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วยตรรกะของคณิตศาสตร์ล้วนๆ ลองคิดแบบนี้ ถ้าคุณเริ่มออม Bitcoin เดือนละ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเวลา สิบ ปี และ Bitcoin เติบโตปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมี Bitcoin ทั้งหมด หนึ่งจุดห้าเก้า เหรียญ ซึ่งณจุดนั้นมูลค่ารวมจะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านดอลลาร์ หรือราว สามสิบเจ็ด ล้านบาท แค่การออมเดือนละ สามพัน ดอลลาร์ สิบ ปี ทำให้คุณมีเงินพอสำหรับเลิกทำงาน แต่ใครกันจะมีเงินออมเดือนละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช่ เก้าร้อย นะ แต่อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนี้ เพราะตัวอย่างที่น่าตกใจจริงๆ คือ ถ้าคุณออมแค่เดือนละ ห้าสิบ ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ต่อเนื่องทุกเดือน และ Bitcoin เติบโตปีละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะสามารถเกษียณได้ภายใน ยี่สิบสอง ปี โดยไม่ต้องมีเงินล้านในบัญชี แต่มี Bitcoin แค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เหรียญ หรือราว เจ็ด ล้านซาโตชิ นี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก มันไม่ได้เติบโตแค่จากเงินต้น แต่มันเติบโตจากผลตอบแทนบนผลตอบแทน ซึ่งทำให้กราฟพุ่งทะยานขึ้นแบบ exponential ถ้าคุณเคยลงทุนในหุ้น แล้วได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองเปลี่ยนมาคิดว่า Bitcoin อาจให้คุณ ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผลต่างอาจดูเหมือนแค่บวกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในโลกของการทบต้น นั่นคือความแตกต่างระดับชีวิตเปลี่ยน สิ่งสำคัญคือ Bitcoin ไม่ได้แค่โตเร็ว แต่มันยังโตเร็วกว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ถ้าค่าครองชีพคุณเพิ่มปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Bitcoin เติบโตปีละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการซื้อของคุณจะเพิ่มขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ลองดูตัวอย่างนี้ ปี สองพันสามสิบ คุณใช้จ่ายต่อปีประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านบาท ในปีเดียวกันคุณต้องใช้ Bitcoin ประมาณ ศูนย์จุดห้า เหรียญ ปีต่อมาคุณใช้จ่าย ศูนย์จุดสี่สี่ เหรียญ ปีถัดไปเหลือ ศูนย์จุดสามแปด เหรียญ ไปจนถึงปี สองพันห้าสิบห้า คุณใช้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญต่อปี หรือแค่ หนึ่ง ล้านซาโตชิ คุณใช้เงินน้อยลงทุกปีแต่กลับได้ของเท่าเดิมหรือมากกว่า เพราะ Bitcoin เติบโตเร็วกว่าค่าเงินเฟ้อ นี่คือโลกของคนที่ออมใน Bitcoin ซึ่งตรงข้ามกับโลกของคนที่ออมในบัญชีธนาคาร บัญชีเงินฝากให้ดอกเบี้ยปีละ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าครองชีพโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ได้รวยขึ้นแต่ตรงกันข้าม คุณจนลงทุกปีโดยไม่รู้ตัว เงินที่คุณฝากธนาคารถูกธนาคารเอาไปปล่อยกู้ พวกเขาได้ดอกเบี้ย คุณได้แค่เศษสตังค์ คุณทำงานแลกเงิน แต่ระบบเอาเงินคุณไปทำงานแทนพวกเขา แล้วทำไม Bitcoin ถึงเปลี่ยนเกมนี้ได้ เพราะมันไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ เพราะมันไม่มีธนาคารกลาง เพราะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้คุณเป็นหนี้ Bitcoin คือระบบที่ให้รางวัลกับคนที่อดออม แทนที่จะลงโทษคนที่ไม่ใช้เงิน และถ้าคุณใช้ชีวิตในมาตรฐาน Bitcoin คุณจะไม่จำเป็นต้องทำงานไปจนตาย แต่คุณจะมีทางเลือกว่าจะทำงานเพื่ออะไรและเมื่อไหร่ ไม่ต้องเริ่มที่ สามพัน ดอลลาร์ต่อเดือน ไม่ต้องมีเงินเก็บหลักแสน แต่จงเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท อาจทำให้คุณเกษียณก่อนอายุ ห้าสิบ หรือเป้าหมายใดๆของคุณ ในโลกที่ไม่มีใครเชื่อว่ามันเป็นไปได้ สิ่งที่คุณต้องทำมีแค่ สาม อย่าง หนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายเล็กน้อย สอง สะสม Bitcoin อย่างมีวินัย สาม รอเวลาให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงาน ในโลกที่ทุกอย่างพุ่งสูง Bitcoin อาจเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ช่วยให้คุณไม่ต้องกลัวอนาคต ไม่ใช่เพราะมันเป็นการลงทุนที่ล้ำสมัย แต่เพราะมันคือเครื่องมือออมเงินที่ถูกออกแบบมาให้ยุติธรรม ถามตัวเองอีกครั้ง คุณกำลังออมอยู่ในระบบที่ให้คุณหรือดูดพลังงานจากคุณ ในยุคที่เงินเฟ้อคือโจรที่มองไม่เห็น ในยุคที่รัฐบาลพิมพ์เงินได้ไม่จำกัด แต่เวลาชีวิตคุณมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน คุณจะเลือกอะไร จะรอให้แบงก์ชาติพิมพ์เงินจนคุณไม่มีค่า หรือจะเริ่มสะสมเงินที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ นี่ไม่ใช่คำเชิญชวนให้ลงทุน แต่นี่คือคำชวนให้เข้าใจระบบ และตัดสินใจในแบบที่คุณไม่ต้องเสียใจอีกในอนาคต stacksat ช่องสำหรับคนที่อยากเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณที่อยู่จนจบ ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.